สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดชาวธาตุดินนะคะ ชาวธาตุดินคือชาวราศีพฤษภกันย์มังกรนะ ประจำเดือนเมษายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะ เรามาดูกันว่าจะมีคนเข้ามาดิว จะมีคนเข้ามาปิ๊งชาวธาตุดินไหมนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินนะ The Sun ค่ะ อ่า เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองมีโอกาสได้พบได้เจอคนถูกใจนะคะ The Empress ห้าถ้วย ที่เคยผ่านมาเคยผิดหวังเคยอกหักเสียใจมากับความรักเนาะ สองไม้เป็นไปได้สูงค่ะ คนที่คุณจะได้พบที่คุณจะได้เจอจะเป็นรักทางโซเชียล จะเป็นชาวต่างชาติเนาะ อาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะ สิบดาบค่ะ แปดดาบ เหมือนกับว่าในหลายๆคนค่ะ ชาวธาตุดิน ใจของคุณยังผูกพันกับคนรักเก่า กับรักครั้งเก่าๆที่เคยจบที่เคยผ่านไปแล้วเนาะ ในตรงนี้ยังเอ่ออยู่ในใจคุณยังไม่อาจลืมเลือนค่ะ สเตรง เป็นไปได้สูงนะคะว่าตัวคุณเองจะได้พบได้เจอคนที่แบบ เหมือนความรู้สึกอาจจะไม่ค่อยชอบ แต่มันรู้สึกว่าเวลาได้คุย เวลาได้อยู่ใกล้ๆแล้วมันรู้สึกอบอุ่นใจอะค่ะ กับคนคนนี้ที่จะเข้ามา เก้าไม้ ก็เป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ ชาวธาตุดินเหมือนกับชีวิตอาจจะวุ่นวายในเรื่องของงานในเรื่องของการจัดการดูแลตัวเองและครอบครัวค่ะ Queen of Swords The Emperor อ่า โอเคค่ะ เป็นไปได้สูงมากๆเลยค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุดินในเดือนเมษายนนี้นะคะ คนโสด มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่เหมือน เป็นคนที่ตรงไทป์ตรงสเปค เป็นคนที่คุณชาวธาตุดินนะคะ เหมือนคน เขาเรียกอะไร มันเหมือนเป็นสเปคที่วางไว้อะ มันเหมือนเป็นคนที่ค้นหาค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้ จะมีโอกาสได้เจอกับเขานะคะ ค่ะ ก็บอกเลยว่าที่ผ่านมาอาจจะผิดหวังอกหักเสียใจมา แต่กับคนที่คุณจะได้พบได้เจอ จะเป็นรักครั้งใหม่ เป็นความหวังครั้งใหม่ เป็นอะไรที่ เอ่อ จะทำให้คุณรู้สึกดีกว่าเดิมเป็นคนที่ตัวคุณเองจะรู้สึกว่าเจอคนที่เป็น safe zone ของคุณ เจอคนที่เป็นคนที่ตอบโจทย์ในทุกๆด้านของคุณ เป็นคนที่พร้อมที่จะดูแล take care คุณนะคะ เหมือนคนคนนี้มาเติมเต็ม เอ่อ ให้กับชาวธาตุดินใน เอ่อ ส่วนที่ขาดหายไปของชาวธาตุดินค่ะ ก็บอกเลยอย่างที่มิกาบอกนะว่าเป็นไปได้สูงมากๆว่าจะเป็นคนไกล เป็นคนที่ติดต่อมาจากทางโซเชียล หรือจะเป็น เอ่อ คนที่อาศัยอยู่ในต่างชาติหรือ เอ่อ ต่างประเทศนะคะ แล้วก็หรือจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้ค่ะ แต่ว่าชาวธาตุดินต้อง move on นะคะ ใจของชาวธาตุดินที่เคยผูกพันกับคนรักเก่ากับคนเก่าๆที่เคยเลิกราจบกันไปให้ move on ออกมาค่ะ ไม่มีประโยชน์ที่จะไปนึกที่จะไปคิดถึงที่จะไปรื้อฟื้นกับความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ เตรียมตัวเปิดใจพร้อมที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ใหม่ เปิดใจให้กับคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ เปิดใจที่จะได้คบได้คุยกับคนใหม่ๆค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเป็นชาวธาตุใดราศีใดคะ คนที่จะเข้ามา The Hermit ขึ้นมานะคะ ชาวราศีกันย์โดดเด่นมากๆค่ะ ชาวราศีกันย์อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แต่อาจจะเหมือนเก็บความรู้สึก แต่ว่าเป็นคนน่าค้นหาค่ะ คนคนนี้ ถ้า ถ้าเรียกอะไรเป็นคนปากหนักอะ ถ้าความรักเรื่องความรักแล้วเปิดเผยความรู้สึกค่อนข้างที่จะช้าที่จะนาน แต่ถ้าได้เปิดใจกับใครแล้วคนคนนี้รักจริงค่ะ อ่า พลังงานของแปดถ้วยขึ้นมา มีชาวธาตุน้ำขึ้นมานะคะ ธาตุน้ำคือมีนกรกฎพิจิกนะ เป็นคนที่อ่อนไหว เป็นคนที่พร้อมที่จะ take care ดูแลคนรักค่ะ Judgment อ่ะก็บอกเลยค่ะว่า ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่าคนที่คุณจะพบจะเจอ เขาจะเป็น ชาวราศีกันย์และชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ในตรงนี้ค่ะบอกเลยว่าถ้าได้พบได้เจอกับคนคนนี้ตัดสินใจไม่ยากเลยที่จะได้คบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาจะเป็นคนที่เรียบง่าย จะเป็นคนที่เข้าถึงง่าย จะเป็นคนที่เข้าใจง่ายค่ะ อ่ะ ดูลักษณะนิสัยของเขานะคะว่าเป็นยังไงบ้าง อืม เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือดูแล take care ค่ะ หกถ้วย เป็นคนมีน้ำใจนะ อืม ห้าดาบ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าเขาก็จะเป็นคนที่มีอีโก้คนหนึ่งแหละ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดตัดสินใจอะไรด้วยความคิดของตัวเองเป็นหลักเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือข้อเสียของเขา แต่เป็นคนที่ดูแล take care คนรักเป็นอย่างดีนะ สามเหรียญ เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร คิดการไกลอะ เวลาที่คบใคร คบกับใครแล้วชอบคบแบบยาวๆ คบแล้วเหมือนกับคิดในการสร้างครอบครัวค่ะในตรงนี้ เขาจะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นผู้นำครอบครัวได้ดี หรือว่าเป็นคนที่วางแผนการใช้ชีวิตได้ดี ถ้าด้านความรักแล้วเขาคิดไตร่ตรอง แล้วก็เหมือนกับว่า ถ้าได้รักแล้วอะ ถ้าได้เปิดใจคบแล้ว เขาจริงจังกับความสัมพันธ์ค่ะ อืม จะได้คบกันแบบจริงจังไหมเอ่ย สิบดาบก็ค่อนข้างที่จะฝ่าฟันกันพอสมควรค่ะ หกดาบ เหมือนกับว่าคุณกับเขาเจอกันในช่วงแรกๆ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาเนาะ อาจจะมีการยุติความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นด้วยซ้ำนะในช่วงแรกที่คบกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้ว ได้คบกัน สุดท้ายแล้วได้คบกันได้เรียนรู้ได้แบบ เหมือนกับว่ามันต้องผ่านการเรียนรู้ผ่านการคุยผ่านการแบบศึกษานิสัยใจคอกันก่อนเนอะก่อนที่จะ เอ่อ happy ending อะค่ะ ก่อนที่จะความรักจะผลิบาน ก่อนที่จะเข้าใจความรักจะลงตัวนะ ค่อนข้างที่จะหนักหนาพอสมควร อุปสรรคปัญหาเยอะพอสมควรค่ะ แต่ถามว่าปลายทางดีไหม เอ่อ ปลายทางดีค่ะ ก็เหมือนกับว่าได้ผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคปัญหาไปด้วยกัน แล้วสุดท้ายแล้ว happy ending ค่ะ กับความสัมพันธ์นี้ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเอ่ย ไพ่ใบแรกค่ะ เจ็ดถ้วย สิบเหรียญ สองเหรียญ ก็บอกเลยว่าถ้าได้คบได้พบกันได้เจอกันเนี่ย คือตรงสเปคตรงไทป์ แล้วก็ถึง เอ่อ ถึงจะตรงสเปคตรงไทป์ แต่ชาวธาตุดินก็เหมือนกับต้องเก็บมาคิดทบทวนนะคะ ว่าจะไปกันต่อได้จริงๆไหม เพราะจริงๆแล้วชาวธาตุดินก็ค่อนข้างที่จะสเปคสูง สเปคเยอะเหมือนกันค่ะในตรงนี้นะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าในการคบกันคุยกันก็ค่อนข้างที่จะ happy ending พอสมควร เอ่อ สองเหรียญขึ้นมาเนาะ มันเป็นอะไรที่คุณกับเขาอะค่ะ มันอาจอย่างที่มิกาบอกเนาะ มันอาจจะมีแบบอุปสรรคปัญหาเข้ามาเยอะแยะมากมายแหละ ในช่วงแรกๆที่คบกัน แต่บอกเลยว่ามันตัดกันไม่ขาด แล้วยังสามารถที่จะมันเหมือนปรับความเข้าใจกันได้ เริ่มต้นใหม่กันได้ คุยกันได้ค่ะ สองถ้วยเป็นอะไรที่หลงเสน่ห์กันอะ เหมือนเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บ เจอคนที่ใช่ เจอคนที่ถูกใจค่ะ King of Pentacles Death เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ คนคนนี้ The Hermit อืม ก็ยังขึ้นมาตอบโจทย์อีกนะว่า ชอบ เอ่อ ค่อนข้างที่จะมุ่งเน้นไปที่ชาวราศีกันนะคะ พลังงานในตรงนี้เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึก เป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกค่ะ แต่เป็นคนที่ถ้าได้เปิดใจรักใครแล้ว ค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ แล้วก็คบกันได้ยาว คบกันได้นานค่ะ สิบถ้วย สองดาบ และสามเหรียญ อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ สำหรับชาวธาตุดินกับคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์บอกเลยว่าได้คบกันแบบจริงจัง จะมีเรื่องราวมีอุปสรรคเข้ามานะ แต่ก็มีการปรับตัว แล้วก็สามารถปรับตัวเข้าหากันได้ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์และคบกันได้แบบยาวๆค่ะ ในตรงนี้บอกเลยว่ายิ่งคบยิ่งผูกพัน ยิ่งคบยิ่งเปิดใจรักนะ อืม มันเหมือนกับเจอคนที่ใช่แหละ แต่ว่ามันในช่วงแรกๆก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวค่ะ แต่ในตรงนี้บอกเลยว่าเขาจะเป็นคนที่คุณนะคะ ชาวธาตุดินเนาะ รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คุณอยู่ใกล้แล้วจะรู้สึกอบอุ่นใจ เป็นเขาเป็นคู่คิดให้กับชาวธาตุดินได้ แล้วก็ในปลายทางแล้วเนี่ย ถ้าได้คบกันแบบยาวๆค่ะ happy ending แน่นอนนะกับคนคนนี้ เพียงแต่ว่าชาวธาตุดินก็ยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจเปิดใจคบกันแบบจริงจังในตอนแรกช่วงแรกเพราะว่าอะไรเพราะว่ากลัวความผิดหวังกลัวความเสียใจนั่นเอง กลัวว่าจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดกลัวว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะ มันเหมือนกับตั้งธงไว้แล้วว่ากลัวความผิดหวังอะแล้วก็เลยแบบไม่กล้าที่จะเปิดใจ แต่บอกเลยค่ะว่าสุดท้ายแล้วหลงเสน่ห์เขาแน่นอนกับคนคนนี้นะคะ มีการคบกันแบบยาวๆดิวกันแบบยาวๆ บอกเลยค่ะว่าในหลาย ๆ คู่เนาะมันเหมือนกับได้ สร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันเลยแหละ เหมือนกับมีการตกลงที่จะคบกันแบบจริงจังอะค่ะ กับคนคนนี้ที่จะเข้ามานะ เกณฑ์ความสัมพันธ์นะคะถือว่าเป็นพลังงานบวกสำหรับชาวธาตุดินคนโสดนะคะ ค่ะยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ชาวธาตุดินนะคะ คนโสดนะ ได้พบได้เจอคนที่ใช่ ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจ ขอให้ความสัมพันธ์พัฒนาไปแบบสมหวัง happy ending นะคะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ